ค่ะหลังจากที่เราได้รู้ประเภทแล้วก็รูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะทีนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยเราจะมีกระบวนการจัดการยังไงบ้างนะคะเราลองมาดูนะคะว่าในกระบวนการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากอะไรอันนี้เราก็จะมีอยู่หกขั้นตอนใหญ่ๆด้วยกันนะคะอันแรกเลยนั้นเนี่ยนะคะก็คือสำรวจเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็นำมาสู่การวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็วางเป้าหมายนะคะแล้วพอเรารู้เป้าหมายแล้วเราก็มาวางแผนผังการทำงานรวมทั้งการทำงานของทีมงานด้วยนะคะแล้วก็มากำหนดกิจกรรมแล้วก็ความร่วมมือนะคะและสิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นะคะก็คือเรื่องของการทดลองท่องเที่ยวแล้วก็สุดท้ายต้องมีการประเมินผลแล้วก็ติดตามผลนะคะทีนี้ในรายละเอียดของแต่ละประเด็นนั้นเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะคะในในในขั้นตอนแรกเลยนะคะในกระบวนการจัดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดกิจกรรมในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะส่วนแรกเลยนั้นเนี่ยที่เราต้องทำก็คือเราต้องสำรวจแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูล ทีนี้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะถ้าเราเป็นการท่องเที่ยวเป็นรายบุคคลเราอาจจะต้องมาดูข้อมูลฟาร์มของเกษตรกรนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นการท่องเที่ยวของชุมชนนอกจากดูข้อมูลฟาร์มแล้วเนี่ยนะคะเราก็อาจจะต้องดูข้อมูลของของชุมชนด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเราต้องมาดูข้อมูลทรัพยากรการท่องเที่ยวนะคะดูว่า เรามีทรัพยากรอะไรบ้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้และสุดท้ายก็คือข้อมูลการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะถ้าเราดูจากภาพนั้นเนี่ยเราจะเห็นนะคะอันนี้เป็น ขั้นตอนของการสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะโดยโดยเราใช้เวทีชุมชนนั้นเนี่ยนะคะเข้ามาช่วยนะคะเราก็จะตั้งประเด็นคำถามนะคะว่าบ้านเรามีอะไรอยู่บ้างนะคะแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นการสำรวจเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเมื่อเราแปลงออกมาเป็นภาพที่เห็นชัดเจนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่า เราต้องตั้งคำถามนะคะกับฟาร์มกับกลุ่มในชุมชนนะคะว่าในบ้านเรานั้นเนี่ยมีอะไรอยู่บ้างก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวนะคะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรมีองค์ความรู้อะไรนะคะมีศิลปะวัฒนธรรมงานหัตถกรรมอะไรบ้างมีอาหารพื้นบ้านอะไรอันนี้ก็เป็นการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นนะคะในขณะเดียวกันนะคะเราก็จะต้องสำรวจนะคะว่าแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนั้นเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นแผนผังของแหล่งท่องเที่ยวบ้านดินที่ จังหวัดชัยภูมิที่เราไปสำรวจมาก็จะเห็นเส้นทางการเดินทางซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะคะ ทีนี้หลังจากเราทราบข้อมูลแล้วเนี่ยเราก็วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็วางเป้าหมายเราต้องมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยโอกาสอุปสรรคโดยใช้ เทคนิค สวอต นะคะเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ แล้วก็นำไปสู่การกำหนดเป้าหมายหรือว่ากลยุทธ์นะคะเราอาจจะมีเป้าหมายเชิงรุก เป้าหมายเชิงแก้ไข เป้าหมายเชิงป้องกันนะคะ หรือว่าเป้าหมายเชิงรับนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราวิเคราะห์มานะคะว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยอะไรนะคะเมื่อเราทราบเป้าหมายแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมาสร้างแผนผังกิจกรรม แล้วก็ทีมงานนะคะซึ่งในการสร้างแผนผังกิจกรรมทีมงานนั้นเนี่ยเราจะต้องมากำหนดนะคะว่าใครจะเป็นคนทำอะไรบ้างเกี่ยวข้องยังไงและผังกิจกรรมนั้นเนี่ยนะคะควรจะต้องมาจากจุดเด่นของ ของแต่ละฟาร์มหรือของแต่ละบุคคลที่ จะสามารถนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวนะคะอย่างไรก็ตามต้องมีความสอดคล้องกับกิจกรรมเดิมที่เป็นอยู่ของเกษตรกรนะคะนอกจากนี้เราอาจจะต้องบรรยายลักษณะของกิจกรรมนะคะแล้วก็แสดงถึงคนที่รับผิดชอบนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่จะตอบโจทย์เราว่า ผังกิจกรรมเรานั้นเนี่ยควรจะมีอะไรนะคะก็คือจะต้องตอบโจทย์ว่า ทำอะไรนะคะทำเมื่อไหร่ใครทำแล้วประสานใครนะคะซึ่งสองภาพนี้ก็จะเป็นภาพของตัวอย่างนะคะที่จะชี้ให้เห็นถึงแผนผังของกิจกรรมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเเราอาจจะต้องมาจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยมีการทดลองการท่องเที่ยวนะคะซึ่งตรงนี้จะนำมาสู่การปรับปรุงกิจกรรม บางครั้งเราอาจจะทดลองหนเดียวนะคะหรือสองครั้งก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับความพร้อมของเกษตรกรความพร้อมของชุมชนแล้วเราก็ต้องมาทำตารางกิจกรรมแล้วก็ระบุค่าใช้จ่ายขณะเดียวกันเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของการผลิตสื่อก็เป็นส่วนสำคัญนะคะซึ่งปัจจุบันก็มีการผลิตสื่อหรือว่าการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะจะเห็นว่ามัน มีทั้งการท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมและขณะเดียวกันก็ได้มีโอกาสได้ลองทำด้วยนะคะซึ่งก็จะเห็นรูปแบบของการท่องเที่ยวที่หลากหลายนะคะ สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการประเมินผลนะคะหลังจากที่เราวางแผนเรา มีการเตรียมกิจกรรมแล้วเราก็มีการทดลองการท่องเที่ยวเราก็จะต้องมีการประเมินผลนะคะซึ่งเราจะต้องมีการเตรียมการประเมินผลเก็บรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลนะเขียนผลประเมินและขณะที่เราจัดกิจกรรมนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการติดตามด้วยนะคะซึ่งเราอาจจะต้องมีการกำหนดวิธีการติดตามนะจะติดตามโดยวิธีการใดนะคะแล้วแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายในการติดตามกำหนดความถี่ในการติดตามแล้วก็กำหนดวิธีการกระตุ้นจูงใจนะคะทำให้มีการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยให้ ถูกถูกใจหรือว่า มีความเหมาะสมกับความต้องการของนักท่องเที่ยวนะคะอันนี้ก็เป็นกระบวนการทั้งหมดในการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะซึ่งซึ่ง ในการออกแบบหรือว่าในการที่จะเริ่มต้นทำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนั้นเนี่ยนะคะอาจจะต้องมาพิจารณาดูว่าเราจะต้อง เริ่มจากอะไรนะคะซึ่งกระบวนการทั้งหมดนั้นเนี่ยนะคะเป็นกระบวนการหลักๆแต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยในการออกแบบหรือในการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวเราอาจจะตัดบางกระบวนการออกไปได้เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นภาพรวมของกระบวนการจัดกิจกรรมในการท่องเที่ยวโดยทั่วๆไปค่ะ